การพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอแม่แตงครับตรวจยึดยาบ้า หนึ่งแสนเม็ดซุกซ่อนในกระสอบทิ้งไว้ริมถนนเชียงใหม่พร้าวครับ นายโชคทวีศรีเที่ยงปลัดอำเภอแม่แตงนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่แตงกำนันตำบลแม่หอพระผู้ใหญ่บ้านนาเมงตำบลแม่หอพระสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่แตงที่สิบและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่หนึ่งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอแม่แตงครับได้ร่วมกันตรวจสอบพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งว่าพบกระสอบต้องสงสัยอาจมีสิ่งของผิดกฎหมายบริเวณริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเชียงใหม่พร้าวประมาณที่กิโลเมตรที่สี่สิบหกนะครับจึงร่วมกันตรวจสอบพบว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่าเป็นยาบ้าบรรจุอยู่ภายในกระสอบดังกล่าว ประมาณ หนึ่งแสน เม็ดนะครับเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันตรวจยึดและบันทึกไว้เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพราะว่ายาบ้าในลักษณะนี้นะครับมักจะมีลักษณะพิเศษในแต่ละโรงงานหรือว่าแต่ละสายว่ามาจากที่ไหนทางตำรวจเองก็สามารถ
อืม อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ